สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ Windows สิบเอ็ด ออกมาอีกแล้วนะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่นะครับ ภายใต้โค้ดก็คือ สองห้า เอช สอง นะครับ ตอนนี้ Windows ของเราอยู่เวอร์ชัน สองสี่ เอช สอง นะครับ ที่มีให้โหลดตามเว็บของ Microsoft นะครับ สองสี่ เอช สอง ซึ่งก่อนที่จะมาถึง สองสี่ ก็มาจาก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรุ่น สองห้า เอช สอง นะครับ ประมาณเดือนกันยาปีนี้นะครับ กันยาถึงตุลาปีนี้จะมีให้โหลดนะครับ ครับ ตรงนี้นะ จะเปลี่ยนเป็นรุ่น สองห้า นะครับ ประมาณนะครับ ประมาณนะ ยังไม่มีข่าวออกมานะครับ แต่แต่แหล่งข่าวคาดเดาว่าประมาณช่วงกันยาตุลาปีนี้จะมีการปล่อยออกมานะครับ แต่การอัปเดตเนี่ยจะเป็นลักษณะของ การยกเครื่องใหม่ ยกเครื่องใหม่ก็คือการการรวบรวมเอาแพ็กเกจฟีเจอร์ต่างๆ มารวมกันและปล่อยออกมานะครับ นะครับ คนที่ คนที่ไม่อัปเดต Windows เลยนะครับ แล้วไปโผล่อีกทีนึงตอนเดือนตุลานะครับ ถ้าเราอัปเดตในวันนั้นเนี่ยเราจะได้เป็น Windows สิบเอ็ด สองห้า เอช สอง นะครับ แต่ถ้าเรานะครับ เราเหมือนผมนี่นี่ใช้อยู่ดีๆนี่นะครับ เข้าไปอัปเดต Windows ธรรมดาปกตินะครับ ไป Windows Update เนี่ยนะ ไปเช็คอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เปิดตัวนี้ด้วยนะครับ เปิดตัวนี้ด้วยนะนะครับ ตัวนี้จะทำให้เราได้มีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ กดเปิดไว้แล้วก็เช็คอัปเดตบ่อยๆ นะครับ ถ้าเราอัปเดตบ่อยๆแล้วเราก็จะมีฟีเจอร์ เพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วทีนี้นะครับ ช่วงเดือนตุลาสมมุติว่านะ ช่วงเดือนตุลาเขาปล่อยรุ่น สองห้า เอช สอง ออกมานะครับ เราอัปเดตปุ๊บนะครับ มันจะเปลี่ยนรุ่นทันที โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เราไม่ได้ไม่ได้ปรับตัวอะไรเลย เพราะว่าเราอัปเดตอยู่บ่อยๆนะครับ พอถึงเดือนที่เขาปล่อยออกมาเราก็ได้เปลี่ยนรุ่น Windows ธรรมดานะครับ ต่างจากคนที่ไม่อัปเดต Windows เรื่อยๆนะครับ ถ้าวันนี้ไม่อัปเดตอีกหกเดือนเจ็ดเดือนค่อยอัปเดตนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนรุ่นอีกเป็นอีกรุ่นหนึ่ง การอัปเดตครั้งนี้นะครับ เป็นการอัปเดตแบบรวดเร็วนะครับ แบบว่าไม่ไม่ใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าจะเป็นการอัปเดตแบบว่า มีฟีเจอร์อะไรออกมาก็ปล่อยออกมานะครับ แต่จะปล่อยออกมาภายใต้ สองสี่ เอช สอง เลยนะนะครับ อัปเดตนะครับ เราเช็ค Windows Update แล้วอัปเดตปุ๊บก็จะได้ฟีเจอร์ออกมานะครับ เดือนหน้ามีฟีเจอร์อะไรมาอีกก็อัปเดตอีกก็มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ พอถึงเดือนที่เขาปล่อยนะครับ ประมาณกันยาถึงตุลาก็จะได้เป็น สองห้า เอช สอง เปลี่ยนรุ่นไปดื้อๆเลยนะครับ และก็ในประมาณช่วงนั้นอาจจะมีการปล่อย ไอ เอส โอ ให้ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในหน้านี้แหละ หน้าดาวน์โหลดนี้จะเปลี่ยนรุ่นเป็น สองห้า เอช สอง นะครับ แต่นะครับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ในแหล่งข่าวก็คือ Build ตัวนี้นะครับ จะอยู่ใน Dev Channel ก่อนนะครับ คนที่ใช้งานนะครับ เป็นสมาชิกของ Windows Insider Program นะครับ ถ้าลงแบบ Dev Channel นะครับ หรือมี Dev Channel อยู่อัปเดตปุ๊บ มันจะเปลี่ยนรุ่นเป็น สองห้า เอช สอง นะครับ Build นี้นะครับ แต่ผมลองณปัจจุบันนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือเขายังไม่ปล่อยออกมานะครับ เป็นแค่ข่าวนะครับ นะครับ อีกไม่นานนะนะครับ อัปเดตมันจะเป็นรุ่น สองห้า เอช สอง นะครับ เฉพาะคนที่ใช้ Windows Insider Program นะครับ ที่เป็นสมาชิกนะครับ Dev Channel นะครับ ส่วนคนที่ใช้ทั่วไปยังไม่ใช่นะครับ ยังเป็น สองสี่ เอช สอง เหมือนเดิมนะ นะครับ การอัปเดตครั้งนี้จะเป็นการแก้บั๊กแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่บางส่วนนะครับ ซึ่งการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เนี่ยจะเพิ่มแล้วก็ปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับนะเราได้ใช้อยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะนะครับ ตอนนี้นี่หลายคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับการสั่งปริ้นงานนะครับ Windows สิบเอ็ด นี่นะ อัปเดตเดือนมีนาคมนี้นะครับ มีปัญหานะครับ ใครที่อัปเดตไปแล้วนี่ซวยนะครับซวยมากเลยนะครับ บางเครื่องก็เจอบางเครื่องก็ไม่เจอ นะครับ สั่งงานนะครับ ใครที่เสียบสาย ยู เอส บี นะไม่ใช่ Wi-Fi นะครับ ใครที่สั่งปริ้นงานแล้วเนาะอยู่ดีๆก็จะมี ข้อความอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับ โดยที่เราไม่ได้สั่งนะครับนี่นะประมาณนั้นนะครับ เป็นบั๊กของมันนะครับ เราสั่งปริ้นงานอีกแบบหนึ่งมันออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ได้สั่งมันนะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการปริ้นงานในช่วงนี้นะครับ เป็นเพราะ Windows มีมีบั๊กนะครับ ช่วงนี้นะก็ให้ไปอัปเดตนะครับ ตัวนี้แก้ได้แล้วนะนะครับ ไปที่ Setting แล้วก็อัปเดตนะครับ แล้วก็ ติ๊กเปิดตรงนี้ไว้แล้วก็เช็คอัปเดตเลยนะครับ ถ้ามีอะไรให้อัปเดตคลิกอัปเดตเลยนะครับ มันจะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือใครที่ใช้ Excel นะครับ Windows รุ่นปัจจุบันนี่ไม่รองรับ ฟอนต์ไทยสารบัญ พี เอส เค นะครับ ใครที่เป็นสารบัญ พี เอส เค มันจะเป็นตัวหนังสือยึกๆยืๆเป็นตัวใหญ่ๆ เหมือนไม่มีฟอนต์นะครับ เราต้องใช้ฟอนต์ไทยสารบัญ New นะครับ คุมแล้วก็เลือกสารบัญ New นะครับ มันถึงจะเปลี่ยนได้นะ สารบัญ พี เอส เค ไม่รับนะครับ ต่อให้เราลงไปใหม่มันก็ใช้ได้แป๊บเดียว ถ้าอัปเดต Windows ใหม่มันก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับนะ พี เอส เค เลิกใช้นะครับ Windows สิบเอ็ด สองห้า สอง นะครับ จะเป็นการแก้ปัญหาการ Reset Windows นะครับ Reset Windows เคย Reset ไหมครับ ตรงที่เราไป System เนี่ยนะครับ System Recovery นี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย System แล้วก็ Recovery นะครับ มันจะมีคำว่า Reset ดี พี ซี เรา Reset เนี่ย Reset ปุ๊บ หมายเลขเวอร์ชัน ผิดครับ ช่วงนี้นะ จากเลข สองหกสองศูนย์ศูนย์ นะครับ Reset ปุ๊บเป็น สองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับ มันย้อนกลับไปยังไงก็ไม่รู้นะนะครับ นี่คือมีบั๊กนะครับ แล้วทีนี้นะครับ สิ่งที่จะชัดเจนก็คือตรงตรง System นี่นะ ส่วนที่เป็น about นี่นะครับ about นี่นะครับ มันจะแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมที่ชัดเจนขึ้นนะครับ มันจะชัดกว่านี้ตัวนี้คือเป็นรุ่นธรรมดานะครับ มันจะแสดงรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเพิ่มยังไงเดี๋ยวค่อยดูกันในอนาคตนะครับ จะมีสเปคนะครับว่า ซี พี ยู อะไรนะครับ แรมเท่าไหร่ นะครับ มันจะดูง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ มันจะมีอะไร ไอ เก้า Gen ไอ ไอ ห้า Gen เก้า เนี่ยอาจจะบอก Gen เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูไปก่อนนะครับ อีกอันนึงก็คือโหมดคีย์บอร์ดเสมือนนะครับ ที่เปลี่ยนหน้าตาเหมือนจอยเกมได้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่สำหรับเป็นจอสัมผัสนะครับ คีย์บอร์ดเสมือนที่เป็นจอสัมผัสนะนะครับ รุ่นที่สัมผัสได้นะ นะครับ มันจะเปลี่ยนหน้าตาเป็นเหมือนจอยเกมได้เลย การอัปเดตจะทยอยปล่อยฟีเจอร์มาทีละอัน ทีละอัน ทีละอันนะครับ ปล่อยฟีเจอร์มาในนามของ สองสี่ เอช สอง เลยนะนะครับ จากวันนี้เป็นต้นไปจนถึงตุลาปีนี้นี่ ก็จะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ เราจะเห็นของใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ มีฟีเจอร์นั้นเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา จากนั้นนะครับกันยาถึงตุลาก็จะเปลี่ยนรุ่นจาก สองสี่ เอช สอง เป็น สองห้า เอช สอง ให้เองนะครับ โดยที่เราต้องมาอัปเดตผ่านผ่าน Windows Update นะครับ ติ๊กเปิดตรงนี้ไว้นะครับ ค่อยเช็คอัปเดตนะนะครับ ใครอยากได้ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ให้ติ๊กเปิดไว้ค่อยเช็คอัปเดตนะครับ แต่ถ้าเราปิดไว้เช็คอัปเดตมันก็จะไม่ได้ฟีเจอร์นะครับนะนะครับเดี๋ยวทีนี้เขาเป็นเวอร์ชัน สองห้า เอช สอง มาใหม่ ถ้าเราไม่เปิดไว้ เราจะไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิดไว้ค่อยเช็คอัปเดตนะครับ ผมจะมาส่งข่าวเป็นระยะนะครับ ว่าฟีเจอร์ไหนมันออกมาบ้างในช่วงนี้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงนะครับ จนถึงตุลานี่จะถูกรวมกันไปอยู่ในรุ่น สองห้า เอช สอง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวนะครับ